ข้อดีของการอยู่เชียงใหม่คืออะไรรู้ไหมคือเราย้ายมาที่นี่ได้ปีหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าเออมันดีตรงที่แบบ เวลาที่เราแบบเบื่อการทำงานที่บ้านใช่ปะหรือว่าเบื่อการทำงานในออฟฟิศเนี้ยแล้วก็แค่ยกโน้ตบุ๊กไป แล้วก็ <laughs> ออกไปแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี้ยก็ไปเจอธรรมชาติแหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปได้ทุกที่นะ ที่นั่นมันต้องมีแบบ Wi-Fi แรงๆเลย ซึ่งเราก็ค้นพบแล้วนะคะ <laughs> มันคือที่นี่นะคะเลเชอร์นะคะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือนะคะ แต่ว่า Wi-Fi ดีมาก แล้วก็เป็นที่พักที่แบบอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเร่อะ <laughs> แล้วน้ำตกที่อยู่ติดกับที่พักก็เป็นส่วนตัวไม่มีใครมายุ่ง เพราะว่ากว่าจะเข้ามาได้โอ้โหทาง เราเอามอไซค์มายังยางแตกเลย <laughs> รถยนต์ถ้าเอามาก็ได้แค่4คูณ4แหละ เพราะว่ามันอยู่ในป่าค่ะทุกคน เลเชอร์น่าจะเป็นภาษาปกากยอนะ เพราะว่าพี่เขาน่าจะเป็นคนปกากยอ เขาชื่อพี่แจ็ค เขาเป็นคนที่กวงซ่งเตงมาก <laughs> เขาเป็นคนน่ารักแหละ เป็นคนชิวๆง่ายๆอะชวนให้กลับไปบ่อยมากแบบ ก็คือได้ไปที่นั่นเราจะต้องได้กลับไปอีกอะบอกเลยแค่นั้น ก็นั่นแหละสำหรับใครที่ชอบความแบบสงบสงบก็แนะนำมาได้นะ เสียงน้ำตกมันอาจจะดังหน่อยนะ <laughs> แล้วก็บางวันก็จะได้เห็นช้างด้วย เพราะว่าพี่เขาก็ทำทัวร์ช้าง ก็นั่นแหละค่ะเลเชอร์นะคะ อยู่ที่แม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลายคลิปมากเลยที่เราลงทีไรแล้วคนจะชอบถามที่ไหน เอ้า มึงก็ดูคลิปสิไอ้ห่า